ค่ะก็ชื่อติตินะคะ มาจาก ยี่สิบเจ็ด JUNE Studio ค่ะ ตึกเก่าของ Museum Siam เนี่ยเป็นตึกเก่าที่มีคุณค่าทางสถาปัตยกรรม แล้วก็มีองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจมากค่ะ การทำ Projection Mapping หรือว่าการฉายกราฟิกใดๆเนี่ยลงไปตัวอาคารเนี่ยก็เลยไม่ได้จะเป็นการที่เราเหมือนแปะทับกราฟิกไปบดบังองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมนะคะ แต่เรามองว่าไอ้ตัวกราฟิกของเราเนี่ยเราอยากให้กราฟิกเนี่ยเหมือนพาคนผู้ชมเนี่ยให้ให้เห็นองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสา หรือว่าลวดลายต่างๆ บนสถาปัตยกรรมอะค่ะให้มันมีความโดดเด่นขึ้น ผู้คนเนี่ยก็จะได้เหมือน appreciate องค์ประกอบสถาปัตยกรรมเหล่านี้ร่วมกันค่ะ ก็ในเรื่องของการออกแบบกราฟิกนะคะ เราก็ผสมผสานเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของเอ่อความร่วมสมัยเข้าไป เพราะเราเชื่อว่าการที่เราจะอนุรักษ์หรือว่า appreciate สถาปัตยกรรมเก่าเนี่ยมันมันอาจจะไม่ใช่แค่การมองสถาปัตยกรรมเก่าๆ ในสิ่งที่มันเป็นเสมอไปนำเทคโนโลยีหรือว่าไอเดียใหม่ๆ เข้ามาร่วมด้วย แล้วก็ให้มันเหมาะสมกับยุคสมัยต่างๆ ด้วยอะค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ เป็น co-founder แล้วก็เป็น Creative Technologist ครับของ ยี่สิบเจ็ด JUNE Studio ครับ งานของเรานะครับก็คือจะเป็น Interactive Installation ชิงช้านะครับ ด้วยความที่ ยี่สิบเจ็ด June นะครับคือทีมที่เอาเทคโนโลยีกับ art แล้วก็คนมาเป็นส่วนหนึ่งเดียวกัน เราก็เลยเกิดเป็น Interactive Installation นี้ขึ้นมานะครับ โดยจะเป็น Installation ที่เป็นชิงช้าให้คนสามารถเข้ามาแกว่งชิงช้า ซึ่งในแต่ละจุดนะครับ เมื่อคนแกว่งปุ๊บก็จะมีไฟสามารถควบคุมไฟบนตัวชิงช้าได้ โดยที่จะมีทั้งหมด หก ที่นั่งนะครับ เล่นแต่ละที่ครับก็จะเกิดไฟที่เกิดขึ้นมาในแต่ละสี ทีนี้เมื่อคนเล่นไม่พร้อมกันก็จะสามารถสร้างสีหรือสร้าง art ที่เกิดขึ้นจากคนในแต่ละช่วงเวลาที่แตกต่างกันได้ ก็เปรียบเสมือนกับว่าในทุกๆ ช่วงเวลาอะไรเงี้ยครับ คนสามารถสร้าง art แล้วก็สร้างวัฒนธรรมขึ้นมาในช่วงเวลาตรงนั้นได้ครับ ครับผมสุดท้ายนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับร่วมในงาน Cutural District นะครับในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนะครับอยากให้ทุกๆคนมาลองเป็นส่วนหนึ่งชิงช้า Installation ชิงช้าของเรานะครับในการสร้างสรรค์งานอาร์ตแล้วก็ในการสร้างสรรค์วัฒนธรรมตรงนี้ขึ้นมานะครับ